เอ๊ะครูนันจะทำอะไรนะกินเนี่ยครูนันเอาชีสกับเกลือใส่ในกระทะนะคะ เห็นเพื่อนทำชีสพริกหยวกหิวค่ะคุณครูก็เลยจะทำเนี่ยค่ะใส่พริกหยวกใส่แครอทใส่มะเขือเทศนะคะเนี่ยเพื่อนใส่ไข่ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เคยบ่หมูเฮ็ดแล้วก็หิวนะคะครูสิเทไข่ลงเด้อค่ะบึ้ม นะคะ ชีสครูมีชีสแบบนี้ครูเลยใส่ชีสแบบนี้ ประยุกต์อาหารนะค่ะเนาะเห็นบ่ เห็นหมู่ใน YouTube น่ะเพิ่นเฮ็ดอันพริกหยวกอบชีสว่าซั่นตายครูหิว เคยบ่หมู่เฮ็ดหยังก็หิวนำใส่พริกหยวก เห็นบ่ใส่แครอทใส่พริกหยวกไปแล้วครูนั่น เห็นบ่ ตอนนี้ก็ตามด้วยมะเขือเทศเลยค่ะเพื่อน ตามด้วยมะเขือเทศเห็นไหม พริกหยวกอบชีสกันนั่น หิวอ่ะหมู่เฮ็ดหยังก็หิว เคยบ่หมู่เฮ็ดหยังก็หิวน่ะ ครูลืมเอาทัพพีมาไปเอาทัพพีก็ไปเอาบ่ได้ ฟ้าวมาทำคลิปก็ลืมนั่นลืมนี่เห็นไหมคะ พริกหยวกอบชีสครูนันนะคะนี่ โอเคแล้วค่ะ ราดซอสมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ ราดซอสมะเขือเทศ ราดซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ เดี๋ยวครูไปหาฝามาปิดก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปหาฝาก่อนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะท่านผู้ชม เริ่มหอมพริกหยวกกับชีสแล้วค่ะ <laughs> เคยบ่ เห็นไหมเห็นหมู่เฮ็ดหยังก็อยากกินนำหมู่เห็นบ่ ตอนนี้เริ่ม แล้วค่ะเริ่มชีสเริ่มทำงานแล้วค่ะท่านผู้ชมครูมีชีสแบบนี้ครูก็ใส่แบบนี้ดอกครูว่าสิไปซื้อชีสแบบ เป็นถุงๆที่เขามาอบกับผักขมนะคะผักขมครูไม่เคยมี ครูว่าจะไปลองหาดูอยู่ก็ไม่เคยซื้อเลย ซื้อแต่ชีสแบบนี้ค่ะมากินกับขนมปังนะคะ มันเหลืออยู่3แผ่นพอดีค่ะก็เลยจะมาทำผักขมเอ้ยอะไรนะพริกหยวกอบชีสนะคะท่านผู้ชมค่ะที่จริงนะครูชอบกินผักขมอบชีสนะคะเพราะว่าไปกินตามร้านน่ะที่เขาขายสเต็กมันอร่อยมาก แต่ครูไม่เคยทำเลยครูว่าจะไปซื้อมาลองทำอยู่เพราะว่า วันนั้นเห็นเพื่อนเป็นผู้ชายนะคะเพื่อนใน YouTube เราเนี่ยค่ะ ทำให้ลูกกินนะคะผักขมอบชีสผักขมบ้านครูก็เยอะมาก ในตลาดก็เยอะมากขายถูกมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเห็นไหมคะ ชีสเริ่มทำงานแล้วพริกหยวกก็เริ่มทำงานนะคะ ซอสมะเขือเทศก็เริ่มทำงานแล้ว อบชีสค่ะครูใส่ชีส3แผ่นนะคะ โอเคนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปราดซอสมะเขือเทศพริกไทยอีกก่อน ตอนจะกินนะคะนี่ กินแบบฝรั่งผสมไทยนะคะนี่ นะคะ อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะ เริ่มทำงานแล้วค่ะเห็นไหมคะปุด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  โอเคนะคะ เห็นหมู่เฮ็ดอันพริกหยวกอบชีสก็หิวพริกหยวกอบชีสนำเพื่อนบัดนี้ก็เลยมีแต่พริกหยวกแบบนี้ ก็เลยมาประยุกต์เอาค่ะเพื่อนๆ ประยุกต์อาหารได้นะคะเพื่อนๆค่ะโอเคนะคะ เป็นตาแซ่บบ่มากินนำครูเด้อ เป็นตาแซ่บไหมมากินนำครูเด้อ